ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจโลกของเทคโนโลยีทางทหาร เครื่องบินรบและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินที่ถือว่าเป็นกำลังหลักในการฝึกและปฏิบัติการโจมตีเบาของกองทัพอากาศไทยในปี 2026 นั่นก็คือ Aero L39ZA Albatros เครื่องบิน L39ZA Albatros นั้นไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินฝึกธรรมดา แต่ยังเป็นเครื่องบินโจมตีเบาที่มีประสิทธิภาพสูง ผลิตโดยประเทศเช็กซึ่งเดิมคือประเทศเชโกสโลวาเกีย ออกแบบโดยบริษัท Aero Vodochody ซึ่งมีชื่อเสียงด้านการพัฒนาเครื่องบินฝึกที่มีความทนทาน ราคาประหยัดและใช้งานง่ายเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่ได้นำเข้ามาใช้งานเป็นส่วนหนึ่งของฝูงบินฝึกขั้นปลายและภารกิจโจมตีเบา Aero L39ZA Albatros เป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก L39C ซึ่งเป็นรุ่นฝึกมาตรฐานโดยในรุ่น CA ได้เสริมความสามารถในการปฏิบัติการรบและการโจมตีภาคพื้นดิน เช่นการติดตั้งปืนกลอัตโนมัติแบบ GSH 23L ขนาด 23 มิลลิเมตร ที่ด้านล่างลำตัวสามารถยิงได้ด้วยความเร็วสูงพร้อมทั้งสามารถติดอาวุธปล่อยนำวิถีและระเบิดหลายชนิดที่ใต้ปีก สำหรับกองทัพอากาศไทย L39ZA Albatros ถูกใช้งานมานานหลายทศวรรษและยังคงมีบทบาทสำคัญมาจนถึงปี 2026 โดยมีการปรับปรุงและซ่อมบำรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อยืดอายุการใช้งานและเสริมขีดความสามารถให้เหมาะสมกับภารกิจที่ทันสมัย โดยเฉพาะในภารกิจฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้น และการฝึกใช้ยุทโธปกรณ์จริงก่อนจะประจำการกับเครื่องบินขับไล่ขั้นสูง เช่น F-16 JAS-39 Gripen หรือ T-50TH ในด้านสมรรถนะ L39ZA มีความเร็วสูงสุดประมาณ 750 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่น Iveco AI 25TL ให้แรงขับที่ดีในระดับความสูงปานกลาง บินได้ในระยะไกลถึง 1,100 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจฝึกและโจมตีเบาได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในจุดเด่นของ L39ZA คือความคล่องตัวในการบินโดยเฉพาะในการฝึกนักบินใหม่ที่ต้องการเครื่องบินที่ตอบสนองดี มีพฤติกรรมการบินที่นิ่งและมั่นคง ซึ่งช่วยให้การฝึกมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นอกจากนี้ระบบควบคุมภายในห้องนักบินยังถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ซับซ้อนเหมาะกับการเรียนรู้ขั้นต้น สำหรับในประเทศไทย L39ZA ประจำการอยู่ในฝูงบินที่ 411 ที่กองบิน 41 จังหวัดเชียงใหม่และฝูงบินที่ 711 ที่กองบิน 7 สุราษฎร์ธานี ซึ่งรับหน้าที่ฝึกนักบินก่อนเข้าสู่ระบบการบินของเครื่องบินขับไล่หลัก รวมถึงมีการใช้งานในภารกิจสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิด หรือ Close Air Support ในบางโอกาส ในปี 2026 นี้แม้จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น และการเข้าประจำการของเครื่องบินรุ่นใหม่ๆแต่ L39ZA ยังคงมีบทบาทสำคัญเพราะการฝึกนักบินยังคงต้องพึ่งพาเครื่องบินที่มีต้นทุนในการปฏิบัติการต่ำและมีระบบที่เชื่อถือได้ ซึ่ง L39ZA ตอบโจทย์นั้นได้อย่างลงตัวอีกทั้งยังมีชั่วโมงบินจำนวนมากทำให้สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องประสิทธิภาพ ด้านอาวุธเครื่องบินลำนี้สามารถติดตั้งระเบิดธรรมดา ลูกระเบิดคลัสเตอร์จรวดนำวิถีและจรวดอากาศสู่พื้นหลายชนิดจึงสามารถใช้ในการฝึกและภารกิจจริงที่มีความเสี่ยงต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริมเพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการได้อีกด้วย ในด้านการบำรุงรักษา L39ZA ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ดูแลรักษาง่ายที่สุดในประเภทเดียวกัน ชิ้นส่วนต่างๆ ยังสามารถหาได้ง่าย และมีบริษัทหลายแห่งที่ยังคงผลิตหรือดัดแปลงชิ้นส่วนสำรองสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะ ทำให้ยังสามารถใช้งานในกองทัพได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องพึ่งเครื่องบินใหม่ที่มีราคาสูง นอกจากประเทศไทยแล้ว L39ZA ยังถูกใช้งานในหลายประเทศเช่นยูเครน ฮังการี อินโดนีเซีย ไนจีเรีย และประเทศในแอฟริกา และยุโรปตะวันออกจำนวนมาก โดยหลายประเทศยังคงใช้รุ่นนี้เป็นเครื่องบินฝึกหลักในระบบการบินของตนเอง หรือใช้ในภารกิจลาดตระเวนโจมตีและสนับสนุนภาคพื้นดิน ในช่วงปี 2026 นี้แม้จะมีการวางแผนการจัดหาเครื่องบินฝึกรุ่นใหม่อย่าง T50TH หรือการปรับปรุงระบบฝึกในอนาคต แต่ L39ZA ยังคงเป็นเครื่องบินหลักในการปั้นนักบินขับไล่ให้กับกองทัพอากาศไทย และอาจได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมในระบบอิเล็กทรอนิกส์ เช่นระบบนำทาง GPS แบบใหม่หน้าจอ HUD หรือการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อให้สอดคล้องกับระบบอาวุธยุคใหม่ ด้วยความสามารถที่หลากหลายความทนทานและต้นทุนในการปฏิบัติการที่ต่ำ L39ZA จึงยังคงเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยในภารกิจฝึกนักบินและสนับสนุนเบา และยังคงมีอนาคตในการใช้งานอีกหลายปีอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Aero L39ZA Albatros เครื่องบินฝึกและโจมตีเบาที่ได้รับความไว้วางใจจากกองทัพอากาศไทยมายาวนาน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวเครื่องบินรบหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยและทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ หากคุณต้องการเพิ่มเสียงพากย์เสียงประกอบหรือรูปภาพประกอบเพิ่มเติม ผมสามารถช่วยเขียนคำแนะนำให้ได้ด้วยครับ